ตำแหน่งนี้นะ ครูคิดว่าน่าจะมีการวักวงแขนลงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สามารถที่จะ มีแขนเสื้อมากขึ้น ตอนนี้ครูอาจจะลงมาก่อนสักครึ่งเซน เพราะวันนี้เราจะทำเป็นเสื้อที่มีแขนเนาะ เราก็เลยจะทำลงมาก่อนสักครึ่งเซนแบบนี้นะ อันนี้ก็คือวัดคร่าวๆไว้ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูอีกข้างหนึ่งก่อน มาดูชิ้นหลังกันบ้างนะคะ ชิ้นหลังนี้เนื่องจากว่ามันมีซิปกลางหลัง ดังนั้นเนี่ยให้วัดจากริมกระดาษเนี่ยเข้ามาก่อนเลย1เซน บางคลิปก็จะบอกว่าเอาแค่ครึ่งเซนนะ ดังนั้นน่ะถามว่าจะใช้1เซนหรือครึ่งเซนขึ้นอยู่กับอะไรนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวผ้าชนิดนั้นเนี่ยมันมีพวกลายผ้าไหม ถ้าเกิดว่าลายผ้ามันมีอะค่ะนะ การปิดแค่ครึ่งเซนเนี่ยมันก็จะทำให้ลายผ้าเนี่ยมันโดนกินน้อยกว่า ก็คือวางผ้าง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ เราก็ขีดตรงนี้ชน จากนั้น เราก็จะขีดพักไว้ตรงนี้ก่อนนะ เรามาดูเส้นคอกันตรงนี้นิดนึงก่อนนะคะ วัดจากเส้นคอตรงนี้ขึ้นมา เท่ากับ ส่วนต่างของ ยาวหน้ากับยาวหลัง ถ้าเกิดยาวหน้าตัวนี้อยู่ที่ 35 นะคะ ยาวหลังเนี่ยเวลาวัดมาเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ประมาณ 5-7 เซน ซึ่งถ้าเกิดมันต่างกัน 5-7 เซนนะ คุณก็สามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาไซส์ไหน อย่างกรณีของครูเนี่ย ครูจะชอบใช้อยู่ที่ประมาณ 5 เซน ก็ขีดเส้นยื่นออกมา ให้เป็นเส้นขนานกับเส้นคอแบบนี้นะ ขนาดตรงส่วนนี้ก็จะใช้ขนาดเท่ากับ ความกว้างที่เป็นบวก1ของคอฝั่งนี้ คือจะเป็นอันนี้หรืออันนี้ก็แล้วแต่ แต่เอาให้เป็นตัวที่เป็นบวก1อะค่ะ เราจะใช้กับฝั่งนี้แทน ขีดเส้นขึ้น ตรงส่วนนี้ก็วัดเอาไว้อยู่ที่ 1.5 เซน แต่ว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะ ก็วัดอยู่ที่ 1.5 เซน เราก็มาตีเส้นตรงนี้เชื่อมขึ้นไป พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่บวกค่อนข้างน้อยนะ ดังนั้นเนี่ยตำแหน่งช่วงบ่าตรงนี้มีแนวโน้มที่จะฟิต เพราะเนื่องจากว่ามันมีซิปตรงนี้เข้ามานะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราก้มอะค่ะ ตรงนี้มันจะเหมือนกับมีช่วงหนอกบริเวณหลังคอเนาะ ช่วงบ่าตรงนี้พอดี ดังนั้นเนี่ย กูก็เลยแนะนำว่าให้ทำการแต่งช่วงนี้ให้กินเข้ามาหน่อยนะคะ ก็ประมาณครึ่งเซนหรือก็คือชนเส้นเดิมของตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเส้นกลางหลังเนี้ยไปเลยนั่นเองนะ อันนี้ก็วิ่งเรียบขึ้นไปเลยนะ ถ้าตัวนี้เป็นพวกเสื้อคอเล็กๆเนี่ยก็จะมีการกินเข้ามาหน่อยหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเพราะว่าเราเป็นเชิ้ตสบายๆเนาะก็เลยไม่ต้องนะคะ ก็มาเส้นนี้นะ แล้วเราก็ตีเส้นชน ตำแหน่งซิปเหมือนเดิม จากตรงนี้นะ เพราะว่าตอนนี้เราแต่งมันเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ทำการยื่นออกมา ธรรมชาติของคนค่ะ บ่าหลังจะต้องใหญ่กว่าบ่าหน้าเสมอ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาวัดออกมาแล้วพบว่าลูกค้าบางคนเนี่ยบ่าหลังเล็กกว่าบ่าหน้า ให้ดูท่ายืนเขาเลยนะ เพราะบางคนเนี่ยเวลายืนแล้วชอบห่อไหล่นะ หรือว่ายืนแอนไหล่อะไรเงี้ย รูปแบบของตรงส่วนนี้ก็จะผิดปกติ ถ้าเกิดคุณ ทำตามไซส์ที่วัดมาแบบนั้น ก็อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะก้มได้นั่นเองนะคะ หรืออาจจะทำให้โครงเสื้อไม่สวย ในคลิปนี้ครูจะใช้อยู่ที่ 34 หาร 2 จะเท่ากับ 17 เป็นบ่าหลังนั่นเองนะคะ จากตรงส่วนนี้ค่ะ วัดยื่นออกมาอีกเซนครึ่ง เพราะว่าเนื่องจากเป็นเสื้อที่มีแขน ขีดเส้นยาวขึ้นไป อันนี้จะมาเป็นเส้นเอาไว้คำนวณนะ เราจะใช้ขนาดของคอ มาเป็นขนาดของตัวนี้ ใช้7เซนแล้วก็ถ้าตัวนี้7เซน อันนี้ก็7เซนนะ ถ้าตัวนี้8เซนครึ่งนี่ก็8เซนครึ่งนะคะ จากนั้นก็จากเส้นนี้ที่เรายกขึ้นมา7เซนเนี่ยให้วัดยกขึ้นอีกเท่ากับครึ่งหนึ่งของ ส่วนต่างของยาวหน้ากับยาวหลัง ซึ่งตรงนี้เราใช้อยู่ที่5เนาะ หาร2เท่ากับ 2.5 เราก็จะใช้ 2.5 เนี่ยมาฝั่งนี้ แล้วก็จากตรงนี้ค่ะ ยกขึ้นมาอีกประมาณ 1.5 เซน นะสำหรับเสื้อที่มีแขน หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่แน่ใจจะยกขึ้นมา2เซนเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเผื่อว่าเราอยากจะเผื่อเอาไว้ใช้กับลูกค้าหลายๆประเภทนั่นเองนะ อันนี้ครูจะเอามาตรฐานก่อน 1.5 แทน แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คการโยนเส้นไหลกันนะ ตีเส้นเชื่อมค่ะ แล้วก็มาร์กดูว่าตำแหน่ง 12 เซนครึ่งของเรานั้นอยู่ที่ตำแหน่งไหน จากนั้นนี่เราก็ตีเส้นชน เส้นบ่า นี่ก็ลงมาครึ่งเซน แบบนี้ ทีนี้บางคนก็จะถามไอ้ตรงส่วนนี้ที่มันโดนกินเข้าไปเนี่ยนะ เราควรที่จะขยับออกมาไหมขยับได้นะคะขยับได้แต่ โดยส่วนตัวครูมองว่าเพราะว่าตอนนี้เรามีการบวกหลวมเอาไว้อยู่ตรงนี้5เซนแล้วเนาะ แล้วตามหลักแล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ยค่ะมันจะต้องใหญ่กว่าข้างหลังเสมอเพราะว่าคือมีบวก1ลบ1เนาะเราก็เลยคิดว่าถ้างั้นเนี่ยก็ไม่ต้องขยับตรงนี้หรอกเพราะว่าถ้าเกิดขยับขึ้นมามันก็น่าจะเข้าประมาณสัก2มิลมั้งจากตรงนี้นะคะครูก็เลยละไปเลยนะไม่ได้ใช้นั่นเอง จากนั้นเราก็มาดูที่ตำแหน่งของเส้นเกล็ดกันบ้างเรามีข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวปล่อยนะแต่ข้างหลังเราอยากจะเก็บรูปร่างให้มันดู รูปร่างดีคือไม่ดูโคร่งเกินไปนะไม่ดูลำลองเกินไปนั้นนะเราก็จะ ตีเส้นตรงนี้ออกมาแต่ก่อนหน้านั้นนะคะ ครูจะแนะนำว่าให้คุณทำการปิดเกล็ดเส้นเอวเล็กน้อยนะคะตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้มันเข้ารูปลงมาคือมันเน้นเข้ามาช่วงนี้ นะมันมีโอกาสที่ตรงช่วงนี้มันจะขึ้นไปหนอกได้นั่นเองนะปกติแล้วครูก็จะวัดจากเส้นเอวอันนี้นะคะลงมาประมาณเซนหนึ่งนะแต่เพื่อให้ตัวนี้มันดูแล้วแบบไม่เน้นเกินไปนะครูก็จะลงมาแค่ประมาณครึ่งเซนละกันนะอันนี้ แล้วก็ตีเส้นชน แบบนี้ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะอันนี้เนี่ยเราก็ ทำการ ปิดปลายมันเลยค่ะอันนี้เราปิดปลายไปเลยนะ เพราะว่า มันเป็นชิ้นที่ แยกมาอยู่แล้ว ตอนนี้มันเล็กเห็นไหมคะมันไล่ได้อยู่ก็ปิดปลายไปเลยนะ จากนั้นเราก็มาแบ่งครึ่งเพื่อทำเป็นเกล็ดกันอันนี้22ครูก็วัดมาแบ่งครึ่ง ตัวนี้จะมาเป็นเกล็ด ครูจะเอาขนาดเกล็ดตรงส่วนนี้ประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ 2.5 เซนก็คือนิ้วหนึ่งตรงนี้ แบ่งครึ่งของตำแหน่งเกล็ดตรงส่วนนี้ จากนั้นก็ใช้ไม้บรรทัดวางใช้ข้างบนเป็นเกณฑ์แบบนี้เราดูเวลาวางตรงส่วนนี้นะคะพยายามดูเอาไว้ว่าให้เกล็ดตรงนี้ของเราอะค่ะถ้าไม่มาเป็นตรงก็ให้มันค่อยๆเฉียงออกมาที่ด้านข้างอย่าวาดออกมาเสร็จปุ๊บแล้วมันกลายเป็นหักเข้าอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ดีนะคะเพราะว่าสะโพกเรามันใหญ่กว่าอกฉะนั้นเนี่ยมันควรที่จะตั้งตรงหรือไม่ก็เฉียงออกเล็กน้อยมันจะสวยกว่านะก็คือตามรูปร่างของคนใส่นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาดูตรงส่วนนี้ก็ ดูนิดนึงนะ ตีเกล็ดชนแบบนี้นะแล้วข้างล่างเราก็ตีเกล็ดขึ้นเช่นกันอันนี้เราก็จะแบ่งครึ่งก็พอ แบ่งครึ่งนะระหว่างสะโพกเล็กกับสะโพกใหญ่ อันนี้ก็เป็นการ เตรียมความพร้อมแพทเทิร์นนะคะของตัวเสื้อตัวนี้นะในระดับพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ